สวัสดีค่ะ โอ๊ยกล้องสั่นเอาไว้นะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตคลิปหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตนานมากตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะจัดเต็มรัวๆเลย ห้าหก คลิปนะคะ ให้ทุกท่านได้สนุกสนานเบิกบานฤทัยนะ โอเค โดยที่หัวข้อในการ pick a deck ในวันนี้นะคะ คือใครคือเจ้าบ่าวหรือว่าเจ้าสาวของเราในอนาคตนะคะ โดยเช่นเคยค่ะ มีไพ่ให้เลือกอยู่สี่กองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะคะ แล้วก็อ่า ที่จริงเนี่ยก็จะมีไพ่ Whisper of Love เอ้ย โทษที Whisper of Love นะคะ ให้อีกสองใบแถมให้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาที่ไพ่กองที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ โอเค โอเค มาที่ไพ่กองที่หนึ่งของเรานะคะ คือกองนี้เราจะมาดูว่าคนคนนั้น คือใครเนาะ ที่จะได้แต่งงานกับเรา ที่จะเป็นคนแบบ อ่า ได้ลงเอยกับเราในอนาคตนะคะ ตอนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมตั้งจิตให้นิ่งๆ แล้วก็เลือกกองที่ชอบเนาะ ถ้าระหว่างที่เลือกก็ให้กด pause ก่อนก็ได้นะคะ โอเค ต้องสึงนิดนึงนะ โอเคนะคะ The Hangman Chariot Five of Cups Nine of Pentacles King of Cups Three of Cups The Magician โอ้ โอเค ค่ะ เดี๋ยวขอปรับองศากล้องนิดนึงนะ สำหรับคนที่เลือกเด็กนี้นะคะ ใครที่จะมาเป็นเจ้าบ่าวหรือว่าเจ้าสาวของเราในอนาคตนะ บอกได้เลยว่า ไอ้ว่าไพ่สวยเยอะมากเลยนะ เอาจริงๆแล้วอะอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ไพ่สุดท้ายที่จับได้ก็เป็น Two of Cups ด้วยเนาะ โอเค สำหรับคนที่ได้ไพ่กองนี้นะคะ เดี๋ยวขอปรับองศากล้องนิดนึง อ่ะ ก็ เราว่ามันเป็นไพ่ที่น่ารักนะ ถ้าสังเกตดูจะเห็นความเหลืองอร่ามงามตาของหน้าไพ่ขึ้นเยอะเลยนะคะ เขาคนนี้จะเป็นใครแล้วมาเจอกับเราที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ ไอมองว่าความรู้สึกของไพ่คือ ช่วงที่เราเจอกับเขาอาจจะเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่เรารู้สึกแย่กับชีวิต เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าหันหลังให้กับชีวิตอะไรบางช่วงหรือว่าอยู่ในช่วงของลังเลของชีวิต แล้วเขาคนนี้ก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเรา หรือว่าค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับเราเลยนะคะ เขาคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขยันทำมาหากินเนาะ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะอยู่นิ่งนะคะ ไม่อยู่นิ่งก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ active ตลอดเวลา ซึ่งก็อาจจะเหมือนเรานะ เพราะว่าอย่างเช่น เราก็จะเป็นถ้าสังเกตดูดีๆว่าคนที่จับได้ไพ่กองเนี้ยก็จะรู้สึกว่าตัวเองก็เป็นคน active พอประมาณเหมือนกันนะคะ ยิ่งมาเจอกับคนที่ได้ไพ่กองเนี้ยก็จะรู้สึกว่าเออตัวเราเองก็ active ไม่แพ้กับเขาเลย ฉะนั้นเขาก็อาจจะชอบเราในในการที่เราเป็นคนที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเนาะ ถึงแม้ว่าจะอาจจะมีบางครั้งที่เราอาจจะเป็นคนเบลอๆไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็พอหยวนๆกันไปได้ เข้าใจปะคะ โอเค แล้วก็ อ่า เขาไอรู้สึกได้ว่าการที่เราจะเจอกันกับเขาเนี่ย อาจจะเป็นการเจอกันที่ อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ หรือว่าอาจจะเจอกันมีแนวโน้มว่าเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ ชาวต่างชาติหรือว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันเนาะ ว้าวค่ะ ซึ่งเขาคนนั้นก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะเลยทีเดียวเนาะ เป็นคนที่มีเหลือเผื่อแผ่คนอื่นนะคะ สายงานที่เกี่ยวข้องก็มีความน่าจะเป็นก็คืออ่างานที่ ใช้ความสามารถสูง หรือโดยเฉพาะเขาเนี่ยก็มีความสามารถที่หลากหลายอยู่แล้ว ก็เป็นไปได้เกี่ยวกับวิศวะนะคะ หรือเกี่ยวกับสถาปนิกหรืองานต่างๆที่ทำสองจ็อบสามจ็อบ เขาก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีงานเดียวเนาะ สำหรับเขาแล้วเนี่ยนะคะ เวลาการที่เจอกับเราเนี่ยเขารู้สึกว่าโอ้โห เธอคือ soulmate ของฉันซะเหลือเกินนะคะ เห็น เห็นก็รู้สึกชอบนะคะ แต่เราอาจจะเป็นคนโก้โก้เปิ่นๆในสายตาเขา หรือว่าเวลาที่เจอกันเนี่ยเราก็จะชอบมี moment ที่น่ารักน่ารักให้เขาตลอดเวลา ทำให้เขาเนี่ยชอบเราในจุดนี้ก็ได้นะคะ ไอคิดว่าไพ่มันก็มีความน่ารักในตัวของมันเองเนาะ ทีเนี้ย การเจอกันของเราเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเนาะ อาจจะเจอกันในในในเวลาที่เราไปเที่ยวกับเพื่อน หรือไปเจอกันที่ผับหรือว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดจากการเดินทางด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ใครที่ยังโสดอยู่และคิดว่า เอ่ออยากจะไปค้นหาตัวเอง อยากจะไป เอ่อท่องโลกนะคะ การท่องโลกของคุณเนี่ยอาจจะได้ของแถมก็คือ boyfriend girlfriend ตามมาได้ด้วยนะคะรูปร่างลักษณะคนคนนั้นของคุณนะคะ ถ้าจะเป็นผู้ชายเนี่ยไอคิดว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรูปร่างสมส่วนเลยนะ ถ้าออกเหมือนชาริออตก็คือแบบหุ่นทหารเลยนะคะ ก็ก็ขอให้เจอคนนั้นไวๆก็แล้วกันนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราในอนาคตนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกองต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อ๋อเสียงรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เรามาดูกันว่า คนคนนั้นเป็นใครนะจ๊ะ โอเค สำหรับคนที่ได้ไพ่กองที่สองนะคะ Six of Coins เฮ้ย คล้ายๆได้เลยนะ Big Queen โอ้ย Father of Coins Ten of Knife Daughter of Knife Nine of Stick Six of Basket Five of Coins Three of Knife Mother of Stick โอเค อ่ะ สำหรับคนที่ได้ไพ่เด็กนี้นะคะ ไอคิดว่าการเจอกันของคุณเนี่ย มันอาจจะเจอกันในช่วงเวลาที่คุณตกต่ำที่สุดในชีวิตของคุณ หรือว่าในช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีใครอ่ะ อาจจะเป็นช่วงที่เรามีปัญหา ช่วงที่เรารู้สึกว่าอ๋อเหนื่อยจังเลย หรือว่าจะเป็นช่วงอกหักใหม่ๆ เนี่ย ก็อาจจะมีแนวโน้มว่าจะเจอเขา ซึ่งมีความรู้สึกลึกๆนะ ว่าคนคนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นคนเก่าของเราด้วยนะ คือคนที่เคยคุยกันไปแล้วอาจจะได้กลับมาคุยกันใหม่ แล้วคนนั้นอาจจะมีการสานต่อความสัมพันธ์ให้มันยาวขึ้นไปก็ได้นะคะ เป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้ หรือในอีกความหมายหนึ่งก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุค่อนข้างที่จะสูงกว่าเรา หรือว่าเป็นคนที่เอ่อค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะคะ รู้สึกว่าเมื่อเราอยู่ใกล้เขาแล้วเขาเป็นเหมือนบ้านของเราเลย โอ้โห อยากจะให้ไปคนที่ได้ไพ่เด็กนี้นะ อยากให้ไปฟังเพลง Home ของของธีรเดช เอ้ย ชื่ออะไรนะ ดอกไม้ประตูเจกัน อ่าจำเนื้อเพลงไม่ได้นะ แต่ไอไอรู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะเข้าเพราะเหมือนกับแบบ คือความรู้สึกมันมาด้วยความรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง แต่เหมือนเขาก็เป็นเป็นเหมือนกับอ่า ประตูไขกุญแจให้เข้าไปในหัวใจเราอ่าอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ โดยที่เขามาแล้วไอรู้สึกถึงความเป็นสายเปย์ของเขานะ ในชีวิตนี้บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โห เปย์มาทั้งชีวิตแล้ว คนนี้แหละค่ะจะมาเปย์คุณจะเป็นคนที่ ใส่ใจในรายละเอียดในเรื่องนี้นะ หรือว่าตอนนี้คุณก็กำลังมองหาคนที่ว่า เออ คนที่สามารถดูแลฉันได้ คนที่ไม่ต้องทำให้ฉันเหนื่อยในเรื่องเงินอีกต่อไปแล้ว โอเค เดี๋ยวคุณจะเจอเขาแล้วคุณจะรู้สึกว่า โอ้โห การถูกเปย์นี่มันเป็นเช่นนี้นี่เองนะคะ ทีเนี้ย คนที่เข้ามาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนดื้อนิดนึงนะ เราจะต้องลดทิฐิหรือว่าเอ่อพยายามปรับความเข้าใจกันอยู่เยอะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีอีโก้สูง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ่าเป็นคนหัวดื้อหัวรั้นสักนิดนึง แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความกล้าหาญมุทะลุ กล้าได้กล้าเสีย ตรงนี้คือข้อดีของเขามากนะคะ เมื่อคุณเจอเขาเนี่ยสังเกตนิสัยข้อนี้ให้ดีๆเลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณก็มุทะลุ เขาก็มุทะลุเนี่ยสองคนมาเจอกันเนี่ยโอ้โห ความบรรลัยมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ ฉะนั้นเนี่ยต้องลดทิฐิลดอีโก้ของตัวเองลงมานิดนึงนะคะ ในเวลาที่เจอกันหรือว่าอยู่ด้วยกัน เรื่องเก่าๆที่ผ่านมาจะกลายเป็นแค่ประสบการณ์และการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ทุกอย่างจะมีเหลือเฟือความรักของคุณทั้งสองเนี่ยมันพร้อมที่จะ เผื่อแผ่ไปให้คนอื่นได้ตลอดเวลาได้เลยทีเดียวนะ อืม ทีเนี้ยเขาอาจจะมองเราเป็นผู้หญิงบ้านๆนะ ผู้หญิงแบบเขาอาจจะชอบความ simple ของเรา ความบ้านๆ ผู้หญิงบ้านๆ ความรู้สึกว่าอ่า การที่ เราไม่ได้รู้สึกว่า โอ้โห ฉันเป็นไฮโซโก้หรู เขาอาจจะตกหลุมรักตรงเนี้ยของเรา เพราะเรารู้สึกเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับเราแล้วเขาก็รู้สึกสบายใจเช่นกันเขาเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบ เอ่อเขามองเราเป็นคนที่ไม่ได้ถือตัว คือในแง่ของการที่โอ้โห ฉันไม่ได้แบบแบรนด์เนม เข้าใจไหมคะ คือฉันอะไรก็ได้ กินข้าวข้างทางก็ได้ อันนั้นก็ได้ ที่ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ฝืนตัวเองอยู่แล้ว เพราะว่าที่จริงเราก็เป็นคนอย่างนั้นนะคะ นั่นแหละ ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า เออ ผู้หญิงคนนี้ถ้าอยู่ด้วยนานๆก็คงจะดี เพราะว่าเขาก็ไม่ได้แบบ เป็นวัตถุนิยมขนาดนั้นนะคะ ทั้งชีวิตเขาอาจจะเจอคนที่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเหนื่อย มากมาย แต่พอมาอยู่กับเราแล้ว เราคือความสบายใจของเขา และเขาก็คือความสบายใจของเรานะคะ มันก็เลยไปสู่ประตูวิวาห์ อุ้ยดีจังเลย <laughs> นะคะ ยังไง อ่ะ เออ ลืมบอกลักษณะไปเนาะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ ก็คือ รวยนะคะ นิสัยรวย Father of Coins ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะนะ ถ้าสมมุติว่าคุณเจอเขาคือเขาก็จะเป็นคนที่ เอ่อ จะทำงานเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นคนที่มีฐานแน่นพอสมควรนะคะ เป็นคนที่มีฐานะ แต่ว่าเราอาจจะเจอเขาทางครั้งแรกเนี่ย เราอาจจะมองไม่ออกนะว่า เออ คนนี้มีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้อง ต้องดูกันไปเรื่อยๆเนาะ คือเขาเป็นคนที่นั่นแหละค่ะ มีฐานะ มีหน้าที่การงานที่ดี มีฐานแน่น เลยทำให้เขาเป็นคนที่มีอีโก้สูงเนาะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเจอกันเนี่ยก็ค่อยๆปรับความเข้าใจกันนะคะ ไอเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยความรักและความเข้าใจค่ะ โอเค ขอให้คนที่ได้กองนี้โชคดีนะคะ เดี๋ยวเราไปกองที่สามกันเลยค่ะ โอเค สำหรับคนที่ ได้ไพ่กองที่สามนะคะ เป็นอย่างไร Oops sorry sorry โอเค กองที่สามจะเป็นยังไงนะคะ กองที่หนึ่งก็น่ารัก กองที่สองก็โอเคนะ แต่มันต้องผ่านแบบจุดเลวร้ายของชีวิตไปก่อนนะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูกองที่สามค่ะ กองที่สามจะเป็นจังได คือไม่ได้ไม่ได้ทำวิดีโอนานแล้วอะ รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่แล้วนะเนี่ย อ่ะ โอเค Eight of Cup มาแล้วจ้า อ่า Wheel of Fortune Six of Cup เออ Daughter of Cups Daughter of Pentacles โอ้โห โอเค ชัดเจนมากเลยนะคะ โอเค คนที่ได้ไพ่กองนี้เนี่ย ไอรู้สึกว่ามันเป็นกองที่ค่อนข้างที่จะมีพลังมากเลยนะ พลังว่าการที่เราเจอกันของเราเนี่ย เราอาจจะเจอจากการทำงานของเราเองนี่แหละค่ะ อาจจะเจอจากเพื่อนร่วมงาน อาจจะเจอจาก คนที่เราไปทำงานด้วยเนาะไอไอรู้สึกถึงพลังงานในในการที่เราอาจจะไม่ได้เจอกันโดยข้างนอกอาจจะเป็นคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกันหรือว่าต่างองค์กรแต่อาจจะมาเจอกันเพราะว่าอาจจะต้องมีงานบางอย่างหรือว่า mission บางอย่างที่ต้องทำร่วมกันนะคะไอรู้สึกถึงพลังความรักในในกองนี้นะไอรู้สึกว่าเอ่อ มันเป็นการเริ่มต้นและเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในชีวิตนะคะ เราคิดว่าโอ้โหบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ฉันอกหักมาทั้งชีวิตนะเรื่องที่จะเจอรักดีๆเนี่ยเป็นเรื่องยากมากแต่ไอคิดว่ามันคงไม่นานเกินรอคุณจะเจอคนคนนั้นนะแล้วคนคนนั้นจะทำให้คุณรู้สึกว่า คำว่าฝันกลางวันมันไม่มีจริงแล้วอะ ทุกอย่างมันคือเรื่องจริงแล้วมันเป็นเรื่องจริงที่ ที่แบบ เราไม่คิดว่ามันจะเจออย่างนี้ไม่คิดว่าจะมีคนมา treat เราดีอย่างนี้นะคะ อุ้ยรู้สึกดีใจกับคนที่ได้ไพ่กองนี้จริงๆนะเพราะว่าเราก็แอบแอบมองว่าอยากได้ไพ่กองนี้แล้วมันก็ออกมาดีจริงๆนะคะ เราอาจจะเจอคนที่อยู่ด้วยแล้วมันไม่มีการพัฒนา มันอาจจะเป็นเหตุผลที่เราเดินออกมาจากชีวิตใครคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าคนนี้ที่เขาเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย เขาเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งในชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยจริงๆนะ คุณกับเขาอาจจะมีการมองไปข้างหน้าด้วยกันและอาจจะมีการตัดสินใจที่จะทำอะไรร่วมกันสักอย่างหนึ่ง มาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความใกล้ชิดสนิทสนิทสนมกลมเกลียวมากยิ่งขึ้น ทีนี้มันเป็นการเริ่มความรักโดยการมีสติมากเลยนะ เพราะว่าเราอาจจะเจ็บมาหลายรอบแล้ว รู้สึกว่าโอ้โห ฉันเข็ดซะเหลือเกิน แต่ว่าความรักครั้งเนี้ย เราใช้ครั้งเก่าเนี่ยในในการกรองแล้วกรองอีกดูแล้วดูอีก แล้วก็เป็นแต้มต่อในการเดินเดินไปข้างหน้าของชีวิตนะ ไอรู้สึกว่าไพ่เนี้ยเป็นไพ่คนที่ได้ไพ่กองเนี้ย คุณไม่ได้ใช้แรงของความรักอย่างเดียว แต่คุณใช้ทั้งสติใช้การกรองแล้วใช้ทั้งประสบการณ์อะไรต่างๆนานาในการตัดสินใจที่จะเดินหน้าไปกับเขานะคะ ทีนี้เรามาดูสายงานกันดีกว่าว่าสายงานของเขาเนี่ยจะทำงานเกี่ยวกับอะไรได้บ้างนะคะ ไอรู้สึกถึงพลังงานเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับสายข้าราชการนะ สายงานที่เอ่อมียศมีตำแหน่งนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นตำรวจได้ไหมได้คุณครูได้ไหมได้หรืองานข้าราชการต่างๆนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะไพ่นี้นะคะเมื่อคุณเจอเขาทุกอย่างมันจะเป็นในทางที่ดีขึ้นรวมถึงสถานะทางการเงินการงานมันจะไปพร้อมๆกัน เมื่อเราเจอคนนี้ เราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีคำถามมากไปกว่านั้นแล้วอะเพราะว่าทุกอย่างมัน complete แล้วกับกับคนคนนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้เจอคนคนนี้ไวๆละกันค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูไพ่กองที่สี่กันเลยดีกว่าค่ะ โอเค มาถึงไพ่กองที่สี่นะคะ แป๊บนึงนะจ๊ะ ไอพยายามแบบ ไพ่กองที่สี่ไพ่ ไพ่ อันนี้คือเป็นไพ่ที่ไอชอบมากเลยนะคะ อ่ะเรามาดูไพ่กองที่สี่ว่าคนคนนั้นของเราจะเป็น อย่างไรนะ โอเค Nine of Chalices, Four of Pentacles, Two of Pentacles, Queen of Swords, Nine of Chalices, Two of Wands, The Fool, Page of Wands, Strength, The Sun ว้าว โอเค อ่ะ สำหรับคนที่ได้ไพ่กองนี้นะคะ ไพ่กองนี้ไอก็ รู้สึกว่ามันน่ารักดีนะ เป็นความรักที่กระหยุ่มกระหยิ่มดีนะคะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอจัดเรียงหน้าไพ่แป๊บนึง อุ้ยไม่เห็น คนที่ได้ไพ่กองเนี้ย นะ คุณต้อง คุณต้องออกเดินทางแล้วนะ ไอคิด โอเค เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันมันตัดไปตอนไหนนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอ replay ให้ใหม่แล้วก็แล้วกัน อ่ะเมื่อกี้ได้พูดถึงนิดเดียวเองเนาะ ก็คืออาจจะต้องมีการเดินทางและอาจจะเจอคนที่ใช่ในเวลานั้นนะคะ การเดินทางอาจจะทำให้เราได้เจอใครคนหนึ่งนะ เมื่อตอนตอนในไอคิดว่าความรู้สึกของเราเมื่อเราเจอเขา เขาคนนี้จะมีความเป็นเด็กค่อนข้างที่จะสูงนะคะ มีความเป็นเด็กทะเลนขี้เล่นนะทำให้เรารู้สึกว่าอยู่อยู่ใกล้แล้วเรารู้สึกว่าเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้เราชอบในสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็เขามี มีความ มีความวางแผนนะ เป็นคนที่ชอบวางแผน เป็นคนที่ คิด ที่จะเดินไปข้างหน้าอยู่เสมอ ทำให้เขาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ไกลๆเนาะ ทีเนี้ยเขาอาจจะเวลาอยู่กับคุณเขาอาจจะขี้หึงบางที ขี้หึงบางครั้งนะ อันเนี้ย ไอไอคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่ารักนะ คนที่หึงเราเนี่ย แสดงว่าเขารักเรานะ คนที่ไม่หึงหรือว่าไม่อะไรเลย ทำอะไรก็ทำชีวิตของเธอ ชีวิตของฉันเนี่ย โอ้โห เสียงรถแทรก อืม มันก็อาจจะดูเป็นอะไรที่จืดชืดนะคะ ซึ่งเขาคนนี้ก็อาจจะขี้หึงเรานิดนึงนะ มันก็ไม่ได้ดูเยอะเกินไป แต่ว่าคุณก็จะมีอารมณ์ของการข่มเขาอะ อ่า คุณจะใช้อำนาจของการที่คุณรู้สึกว่าเธอรักฉัน เธอต้องยอมฉัน คือคุณก็จะแบบ พยายามทำตัวอยู่เหนือเขาตลอดเวลานะคนนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าเขายอมไหม เขาก็ยอมเพราะเขารักคุณจริงๆอะ อ่ะ ทีเนี้ย คุณจะรู้สึกว่าการที่คุณคบกับเขาทำให้คุณเป็นคนที่กล้าหาญมากยิ่งขึ้น ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นทั้งภายในและภายในและภายนอก เขาเป็น supporter ที่ดีมากนะคะ คุณจะรู้สึกได้ว่าการที่มีเขาอยู่ในชีวิตเนี่ยทำให้เราเนี่ย คือเขาไม่ได้มา complete เพราะคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยเติมเต็มได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่เขามาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ทำให้คุณเป็นคนกล้าหาญยิ่งขึ้น เป็นคนที่กล้าตัดสินใจ เป็นคนที่พร้อมที่จะเริ่มสิ่งใหม่ๆด้วยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่ในการเป็นแฟนที่ดีเนี่ยดีมากเหมือนกันนะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน ชอบท่องเที่ยว ชอบเดินทางเหมือนกันนะคะ บางทีเนี่ยวันๆก็คงจะไม่ทำอะไรก็คงจะวางแผนไปเที่ยวหรือว่า relax หรือว่าทำอะไรด้วยกันสักอย่างหนึ่ง ชอบใช้เวลาด้วยกัน ไอรู้สึกว่าคุณเนี่ยถ้ามีแฟนเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะติดแฟนคุณมากเลยนะ อืม ติดแฟนมากเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ ทีเนี้ยถามว่าดีไหม ไอคิดว่าก็ดีนะ การติดกันการใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่ด้วยกันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ นั่นแหละ โอเค คนที่ได้ไพ่นี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ สายงานที่เกี่ยวข้องก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ artist ได้ไหมได้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับศิลปะ ทำงานเกี่ยวกับเอ่อเรื่องเงินเงินทองทองได้นะคะ ก็ขอให้เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่โดยเร็ววันนะคะ แล้วขอให้มีความสุข กับการใช้ชีวิตด้วยกันเนาะ โอโอเคค่ะ หมดไปแล้วสี่กองนะคะ เดี๋ยวเรามาจับไพ่ Whisper of Love กันดีกว่านะ ว่าเขาอยากจะให้เราเนี่ย เป็นยังไงบ้างในความรักนะคะ เดี๋ยวไอจะจับออกมา ตอนแรก กะว่าจะจับไว้ในกองให้ด้วยสี่กองลืมนะจ๊ะ เดี๋ยวจับแยกเลยดีกว่าเนาะสี่กองนะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองแล้วกองที่สี่กองนะคะหนึ่ง อ่าสองใบเนาะอย่างละสองใบหนึ่ง สอง สาม ทำไมไพ่ทำไมกล้องถึงเอียงไปทางนั้นจังเลยอ่ะ อ่าโอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ตั้งสติแล้วก็เลือก เลือกกองที่ชอบมากที่สุดเนาะ อ่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไอชี้ให้ใหม่นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกองที่หนึ่งกันก่อนนะคะ กองนี้ อ่า คุณได้ไพ่สองใบนะคะ ใบแรกก็คือ The Union of Hearts นะคะ A Love Connection Defy Explanation แล้วก็ True Love wow this love is once in a lifetime คือถ้าคุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ หวานมากนะคะ ก็คือความรักเนี่ยมันเป็นการสื่อความหมายที่เป็นบางอย่างที่มันไม่สามารถอธิบายได้เลยนะ ถ้าสมมติว่าแบบ connect กับการหัวข้อที่เราได้วันนี้ก็คือแบบเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นยังไงนี่คุณสามารถใช้คำพูดเนี่ยไปพูดในวันแต่งงานคุณได้เลยนะ True Love ความรักรักแท้นะคะ จะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในชีวิต โอ้โห ไม่เบานะจ๊ะ หวานไม่เบาอ่ะมาดูกองที่สองนะคะ กองนี้ใครที่เลือกกองที่สองมาดูกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรนะคะ Be authentic be real and true to who you are and how you feel คุณอาจจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งหรือเปล่า คนที่เลือกกองนี้นะคะ เขาก็เลยบอกว่าคุณจะต้อง จริงใจหรือว่ามีความจริงใจกับความรู้สึกของคุณนะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาจริงๆ อย่างเช่น คุณรักเขาแต่คุณก็แบบ ปากแข็งใจแข็งไม่หรอกฉันไม่โทรไปก่อนหรอกไม่หรอกฉันไม่รักเขาอะไรเงี้ย ให้จริงใจกับความรู้สึกของตัวเองสักนิดนึงนะคะ โอเค love who you love are you are divine delight and deserving of wonderful things life and has to offer นะคะ ก็คือรักคนที่คุณที่ควรจะรักนะคะ คุณเป็นคนที่ delight มากนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่คู่ควรที่จะได้รับความพิเศษที่สุดในชีวิตนะคะ ซึ่งมัน offer มาแล้ว คุณก็สมควรที่จะได้รับมันนะ โอเค คือบางทีคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเขาดีเกินไป มันไม่คู่ควรไม่ค่ะ เราต้องรู้สึกว่าเราคู่ควรกับทุกอย่างที่ดีบนโลกใบนี้นะ อย่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ เมื่อมีโอกาสก็คว้าไว้เนาะ อ่า กองที่สามนะคะ กองที่สาม physical touch นะคะ การสัมผัสเนาะ a tender touch a tender touch can mean so much นะคะ เวลาที่อยู่ใกล้เขาก็พยายามแสดงออกทางกายหน่อยก็ได้ว่าเรารู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ ไม่ใช่แข็งทื่อเป็นท่อนไม้นะคะ เพราะว่าการส่งส่งสัญญาณทางกายเนี่ย ก็อาจจะเป็นเครื่องหมายหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเรารู้สึกอย่างไรเนาะ slow down นะคะใจเย็นๆหน่อยนิดนึง pause and allow things to unfold นะคะ ก็ใจเย็นกับทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ ให้อนุญาต บางอย่างที่เราไม่เคยปล่อยออกไปได้ปล่อยออกไปบ้าง unfold มันออกไปบ้างนะคะ ต่อไป Get to know each other นะคะกองที่สี่ เรียนรู้กันและกันนะคะ learn to meet another's need for love ก็คือเรียนรู้ที่จะเจอคนอื่นๆบ้างนะคะ ที่เขาก็ต้องการความรักเหมือนกัน ก็คือเรียนรู้กันและกันนะคะ ถ้าสมมติคุณมีคนคุยแล้วก็เปิดใจเรียนรู้กันกับเขาไปเลยนะคะ spiritual connection นะคะ การติดต่อการสื่อสาร connect ทางจิตวิญญาณนะ A relationship has a connection that goes beyond this lifetime นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่ connect กันอยู่นะคะ beyond this lifetime ก็คือทั้งชีวิตของเราเลยนะคะ ฉะนั้นถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ใช้จิตสัมผัสของคุณนะคะ สัมผัสแล้วก็ตัดสินใจทำมันลงไปนะคะ ถ้าคนที่ใช่ก็คือใช่ ถ้าความรู้สึกมันบอกว่าไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่นะคะ ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความรักที่สวยงามนะคะสำหรับเราก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคแล้วเจอกันค่ะสำหรับวันนี้ กับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ